วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับผมเต้ยคุง วันนี้เรามากับเกมใหม่ที่เราจะมาเล่นกันเนาะ ก็คือเกม Oxygen Not Included นั่นเอง ก็เป็นเกมแนววางแผนสร้างโคโลนีของเราเนาะ ก็เกมนี้จะเป็นการที่เราจะไปอยู่บนดาวดวงหนึ่งเนาะ ซึ่งจะมีประชากรของเราสามตัวตัวเริ่มต้นเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเลือกคุณสมบัติตัวเริ่มต้นของเราก่อนเลย ซึ่งตัวแรกที่ผมอยากได้คือนักวิจัย เอ่อ ช่างก่อสร้าง แล้วก็ช่างขุดเนาะ ช่างขุด โอเค นักขุด แล้วเรามาดู status กันเลยว่าเป็นยังไง งานวิจัยแบบนี้ ก่อสร้าง ขุด สร้างสรรค์ลดลง ยาและแพทย์ลดลง โอเค ผมจะตั้งชื่อเป็น เอมิลี่ก็ดี โจชัว นิโคล่า อ่ะ ชื่อตามนี้ก็แหละ เดอะ ตั้งชื่อโคโลนีนิดนึงนะ เดอะ เต้ยคุงอ่ะ มาเริ่มกันเลย โอเค เราเข้ามาในเกมแล้วเนาะ คำเตือนฉันได้ตื่นมาตามทำเลที่เป็นเป้าหมาย แต่ความพยายามในการตั้งรกรากของฉันได้ติดชะงักเสียแล้ว ฉันควรที่จะลงจอดพื้นผิวของดาวดวงนี้ แต่นำมาติดอยู่กับใต้ดินต่างหาก โอเค เอ่อ เริ่มแรกเลย ผมว่าจะขยายพื้นที่ก่อนนะ อ๋อ แล้วก็พอดดูทรัพยากรแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ผัก ผักน้ำเหรอ อะไรคือผักน้ำ อ๋อ น้ำเค็มนะ อันนี้น้ำจืด น้ำเสีย น้ำสี เอ้ย น้ำดี เอ่อ โอเค แถวนี้นะปลอดภัยอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาขุดๆกันต่อ เดี๋ยวผมให้มันขุดไปทางนี้เนาะ เราจะเจาะมาเอาน้ำบริเวณตรงนี้เนาะ เพราะแถวนี้เป็นน้ำแหล่งใหญ่ อืม ตรงนี้เป็นสาหร่ายใช่ไหม ใช่ มันคือสาหร่าย โอเค เดี๋ยวเราเร่งเวลาให้มันขุดเร็วขึ้นหน่อย ก็เกมนี้ผมเคยเล่นตอนเวอร์ชันแรกๆเนาะ ก็ตอนนี้มันอัปเดตมาไกลแล้ว พื้นฐานสำหรับเกมนี้ผมก็ยังมีแค่สำหรับช่วงเริ่มต้นเนาะ เพอปลายเกมแล้วก็คงจะต้องให้ท่านผู้ชมช่วยแล้วล่ะ เราขุดสักแป๊บหนึ่งนะ ที่เดี๋ยวผมจะวางแพลตฟอร์ม อันนี้คือฮับหรือเปล่า ใช่ นี่คือฮับนะ นี่เราสร้าง ถึงไหม ไม่ถึง เอ่อ งั้นผมจะยกเลิกบริเวณตรงนี้ แล้วก็มาขุด เจ้านี่ตรงนี้ โอเค เรามาทำบันไดลงแบบนี้ ขยันขันแข็งเข้านะ เรา เอ่อ ลูกน้องแล้วกัน <laughs> เอ่อ ต่อไปจะวางพื้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นน้ำดี ตรงนี้ก็น้ำดี สร้างแพลตฟอร์มคือบริเวณตรงนี้ จะสร้าง อืม น้ำมันเยอะไปใต้เราตรงเนี้ย ผมว่าคงจะต้อง ขึ้นนะ ขึ้นมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ผมจะสร้างแพลตฟอร์มไว้ตรงนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็เตียงนอนข้างบน โอเค โอเค ตรงนี้เราอย่าไปขุดมันนะ มันคือแร่ออกซิไซด์ ออกซิไลด์เนาะ เอ่อ มันจะให้ออกซิเจนเรา ต้นเกมเนาะ โอเค เราเร่งเวลาไป ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเกมแนวแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมชอบเกมพวกแนวบริหารจัดการเนาะ ถึงแม้ผมจะเล่นไม่ได้เก่งก็ตามเถอะ แต่ผมก็ชอบเนาะ เอ่อ เดี๋ยวเข้าขุดเดี๋ยวเข้า เนี่ย โอ้ ลายขุดตรงนี้ ช่วงต้นเกมก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาให้แก้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าทรัพยากรยังคงเยอะอยู่ โอเค เอาผมจะสร้างห้องน้ำ แบบหลุมเนาะ เอ่อ ผมต้องขยับตรงนี้ไปนิดนึงอย่าเพิ่งสร้างอย่าเพิ่งสร้างอย่าเพิ่งสร้าง ผมต้อง อ่า ตรงนี้กั้นห้อง ตรงนี้ที่ล้างมือไว้หนึ่งอัน แล้วก็มานี่ ทำห้องตรงนี้ ที่ล้างมือ ที่ล้างมือ ใช้แบบนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะ สร้างเตียงนอน เออ เตียงนอน โอเค ผมจะวางเตียงนอนไว้ตรง นี้แล้วกัน สามเตียง สร้างพื้นมาแบบนี้ ข้างบน เดี๋ยวผมตั้ง เอ่อ เจ้า ความสำคัญหน่อยเนาะ คนไหนนะ นิโคล่าหรือเปล่าที่ เขาชอบขุด เขาเป็นนักขุด งานที่ขึ้นว่านักขุด โอเค ผมจะให้เขา เน้นไปทางขุดเนาะ ส่วน คนนี้น่าจะเป็นก่อสร้างใช่ไหม อื มีงานวิจัย งานจัดระเบียบ งานก่อสร้าง แล้วผมให้เขาเน้นก่อสร้างไปเนาะ วิจัยตอนนี้ยังไม่มีเครื่องวิจัยเนาะ โอเค เขาหายไปหมดอ๋อ ช่วงเวลาพักงานเหรอ อืม กำหนดตาราง อ๋อ เวลาพักงานก่อนนอน แล้วผมยังไม่มีเตียง นอนพื้นไปเลยจ้า เร่งคูณสามไปข้ามเวลากลางคืน ถ้านอนน่ารักจังเลยเนาะ ดูสิ <laughs> เออ เดี๋ยวเราดู หน้าต่างมันเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ อันนี้คือค่าอากาศเนาะ เอ่อ อันนี้คือไฟฟ้ายังไม่มีอุณหภูมิ โอเค ตอนนี้อุณหภูมิร้อนเนาะ โอเค โอ้ ห้องนอนอยู่ข้างความร้อน ขึ้นไปมากไม่ดี อืม โอ้ อ้อมีทราย โอเค ตอนนี้เรามีห้องน้ำแล้วเนาะ เราจะสร้างประตู เราก็ปิดอย่างนี้ ตรงนี้กันปิด โอเค นี่สร้างห้องนอนใช่ไหมจ๊ะ นี่ก็เป็นอาหารนะ แต่ผมต้องสร้างกล่องเก็บของด้วยเนาะ ถ้าว่าของรกพื้นมากเนี่ย มันจะทำให้เจ้าตัว สุดมันชื่อตัวอะไรเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เรียกว่าลูกน้องแล้วกัน เจ้าตัวลูกน้องของเรา มันจะเครียดเนาะ นี่ โอ้ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมก็สร้างนี่เสร็จผมจะหาพื้นที่บริเวณที่ทำวิจัยเนาะ อืม ตรงนี้ไหม ตรงกลางเลยเนี่ย จะขุดมา ตรงนี้แล้วกัน ไม่อยาก อ๋อ ตรงนี้แล้วกัน ผมทำวิจัยบริเวณตรงนี้เนาะ เออ เดี๋ยวผมเร่งความเร็วเท่าเดิมก่อน อืม ผมขอหาเจ้า นี่ เราต้องใช้สิ่งนี้เนาะ แบตเตอรี่กับที่ปั่นไฟเนาะ เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ อ่านแป๊บ เครื่องปั่นไฟเอง มันก็จะน่าจะทำงานเหมือนที่วิ่งของหนูแฮมสเตอร์เนาะ อืม นี่สถานีวิจัย จะตั้งไว้ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไกลๆจากนี่หน่อย ให้เราต่อสายไฟเข้าไป โอเค คนหนึ่งหายไปไหนเดี๋ยวผมตั้งให้เก็บทุกอย่าง ให้มันเก็บทุกอย่างไปก่อนนะตอนนี้ อ๋อ โอเคตรงนี้ก็เก็บอาหารทุกอย่างไปเลย ให้มันดูสะอาดตายเนาะ ขยันขันแข็งกันหน่อยครับ ตั้งค่า เป็นหก ไป เร่งความเร็ว โอเค น้องน่ารักเวลาปั่นไฟดูสิ นิโคล่า อ้าว น้องเริ่มทำการเก็บแล้วโอเคเห็นไหมคือปั่นไฟเสร็จปุ๊บมันจะเก็บไฟเข้ามาในแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่ไม่เหมือนแบตเตอรี่เลย <laughs> โอเคเรามีเครื่องวิจัยแล้วเนาะผมจะให้ เอลลี่มาทำวิจัย เดี๋ยวเราเลือกหัวข้อวิจัยก่อน ผมจะเน้นเรื่องอาหารก่อนเนาะในสไตล์ของผม โอเค ให้ระดับความสำคัญเป็นหกเนาะ เขาก็น่าจะมาทำวิจัยแล้วล่ะ ตอนนี้เขากำลังดูของเข้าเครื่องวิจัยเนาะ โอเคเขาวิจัยละ ส่วนคนที่เหลือ เก็บของเข้ากล่องก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อยากขันแข็งเข้านะทุกคน ปะปา อบเชื้อโรคเป็นไงบ้าง โอ้เดี๋ยวนายมาฆ่าเชื้อเลยนะ อืมฆ่าเชื้อ แต่ผมต้องขุดที่ทิ้งน้ำเสียนะ น้ำเสียจะมีเชื้อโรค และเชื้อโรคจะทำให้ เจ้าตัวลูกน้องของเราเนี่ยไม่สบายได้ แต่ผมต้องดูก่อนว่า จะทิ้งที่ไหนได้บ้าง ตั้งร่างเราเป็นน้ำดีหมดเลย แต่จริงผมอยากจะทิ้งตรงนี้เนาะ แต่มันดันเป็นน้ำดีอยู่ โเลยตรงนี้ยังไม่อยากขุดเข้าไปเพราะว่าจะทำให้อุณหภูมิร้อนขึ้น อืม ผมจะทำยังไงดีล่ะ อืม ไว้บริเวณนี้เหรอ ชั่วคราว มันจะชั่วคราวได้ไหม ถ้าเกิดน้ำดี ลงไปในพื้นที่ที่เป็น ไม่ใช่น้ำดีน้ำเสีย พื้นที่ตรงนี้แล้วมันจะติดเชื้อค้างไว้ไหมเอ่ย อะไร ไม่ได้สร้างเครื่องผลิตออกซิเจน อาณานิคมต้องการแหล่งอาหาร ใช่ อาณานิคมต้องการแหล่งอาหาร วิจัยผมเป็นไงบ้าง คุณทำวิจัยถึงไหนแล้วครับ เอลลี่ ห้าทับสิบห้าเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เวลาพักของเขาเนาะ โอ้ ไปเข้าห้องน้ำ ดูท่าเบ่งอ่ะ อี ต้องผ่อนคลายผ่อนคลายฆ่าเชื้อ ล้างมือด้วยเจีย ก็เดี๋ยว สั่งให้ตัวที่ว่างงานอยู่เก็บของเนาะ อ้าวมืดพอดี โอเค นอน คอฟฟี่ น้องน่ารัก ฮับนี่มันจะกินอะไรแล้วมันเปลี่ยนเป็นถัง อืมไข่ฮับก็สิบเอ็ดโอเคอาหารทรายหินทรายดินเหนียวโอ้เยอะมาก คือกินทุกอย่างผมว่ามันกินทุกอย่างเลย โอเคเอาฆ่าเชื้อ ทำไมติดเชื้อเหรอตรงนี้ มีคนไม่ล้างมือแน่เลยทุกคน โอเคเดี๋ยวนะ เก็บของแล้วเนาะนี่ปั่นไฟ พยายามเข้านะจ๊ะ ความเป็นอยู่นี่คืออะไรอย่าง กำลังใจ แคลอรี่ที่ใช้ แต้มชีวิต ปลอดโรคโอเค ทุกคนอยู่ดีเป็นสุข บัฟห้องน้ำเนาะเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นห้องให้เขาอยู่เนาะ เขาจะได้มีบัฟเพิ่มโอเค ผมควรจะขุด รูไว้รูหนึ่งเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซหนักเนาะ ถ้ามีคาร์บอนเห็นไหม มันจะอยู่นี่ผมจะให้มัน ตรงนี้ระบายคาร์บอนได้ ผมมีพื้นแบบไอ้นี่ยังยังไม่มี แล้วผมจะขุดแบบดิบๆเลยขุดรูไว้เฉยๆ ให้มันลงไปได้ คาร์บอนแล้ว น่าจะหล่นมาอยู่นี่เนาะ ไหนๆก็ขุดรูแล้วผมจะ ปิด ทุบตรงนี้ออก สองช่องเพื่อทำที่ดูดน้ำเพิ่มเนาะ ที่ดูดน้ำ ที่ดูดน้ำแล้วก็ที่ปล่อยน้ำ ไม่ไม่ไม่ผมจะปล่อยน้ำเก็บน้ำไว้ฝั่งนี้ อ่ากดตัว โอ เพื่อเป็นการหมุน ผมจะให้มันดูดน้ำจากฝั่งนี้เนาะ แล้วให้มันมาปล่อยน้ำฝั่งนี้โอเควิจัยอาหารเสร็จแล้ว ต่อไปผมจะให้มันวิจัย อะไรเนี่ย ตู้น้ำเย็นอ่ะ อืมน่าสนใจเนาะ เขาจะได้มีน้ำกินกัน เรื่องอาหารผมยังไม่ไอ้นี่นะ อืมเรื่องอาหารเราไอ้นี่ได้ละต่อไปผมจะวิจัยเรื่อง ไม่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 เอาแค่ขั้นเดียว ระบบน้ำอืมของตกแต่ง โอเค แล้วผมจะเลือกที่จะอัพ อันนี้เหมือนกันเนาะ พัฒนาอาณานิคม โอเค ก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้จบยังไงเนาะ แต่ที่รู้ก็คือ เกมนี้สามารถสร้างยานอวกาศไปที่ดาวดวงอื่นได้ แล้วก็เกมนี้จะแพ้ก็ต่อเมื่อ เจ้าตัวลูกน้องผมตายหมด ผมรู้แค่นี้นะ โอ้ เรามีคนมาช่วยแถม เราเลือกอาหารกันเนาะ เพราะเรายังผลิตอาหารเองไม่ได้ อืม แพทย์เหรอ จัดระเบียบ ก่อสร้าง ผมเลือกอาหาร เราต้องการอาหารในช่วงแรก ผมจะให้มันปล่อยน้ำดี ผมต้องการให้มันสูบน้ำออกนะ ผมจะตั้งลำดับความสำคัญของแหล่งนี้ เอาตั้งไม่ได้ แล้วผมจะปิดการใช้งานของนี้ก่อน ปิดการใช้งานสิ่งก่อสร้าง แล้วให้มันดูดใช้จากบ่อนี้ก่อนเนาะ โอเค บริเวณตรงนี้ช่วยเก็บของให้ด้วยครับ เดี๋ยวคุณเอลลี่เราจะเครียดนะ ตอนนี้ความเครียดของเขาอยู่ลดลงแล้ว หิวอ่ะไปกินข้าวแล้ว โอเค เรามีที่ไอ้นี่แล้ว ต้องขุดบริเวณตรงนี้เข้าไปนิดนึง โอเค ผมจะขุดแบบนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี้ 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 ตรงนี้เป็นบันไดลงมาครับ ทิ้งหน้าตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นระหว่างชั้นนะ ทางเดินระหว่างชั้น โอเค อืม ค่อนข้าง อันนี้ก็น่าจะเป็น up skill ของตัวละครสำคัญกำหนดตาราง โอเคเช้าละ โอเคมาฆ่าเชื้อ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดเนี่ยเห็นไหม มันมีคนไม่ล้างมืออ่ะ ไอเตียงเนี่ยของใครเนี่ย โจชัวเหรอ โจชัวนายไม่ล้างมือก่อนนอนเหรอ โอเค เราไอ้นี่ใส่ไปอีกขั้นหนึ่ง ต่อไปผมจะเลือกเป็น อาหาร ต้องกินข้าวก็ดีแล้วเนี่ย ผมอยากได้พวกเรื่อง อืม สุขาเหรอ ออกซิเจน ระบบน้ำผลิตออกซิเจนก็ยังดีอยู่นะ ผมวิจัยเรื่องการผลิตของเหลว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าหากชอบเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกไว้กันได้เนาะ เพราะว่าเกมแนวนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนจะชอบเหมือนผมหรือเปล่าเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็แนะนำเกมนี้กันได้เนาะว่า เล่นยังไงอะไรยังไง เพราะผมก็มีความรู้แค่พื้นฐานเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วสามารถติดตาม episode หน้าได้เลย ขอเพียงท่านกดไลค์และกด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใน อี พี หน้า อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปใหม่สามารถดูได้เลย